นะคะดีนะคะเรากินแบบมีความรู้ก็คืออันนี้จะมีอิทธิพลมาจากประเทศจีนเลยแล้วเส้นผัดซอส <laughs> เส้นผัดซอสไม่ใช่ซอสผัดเส้นนะคะแล้วก็ไม่เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดค่ะ
อ๋อจริงเหรอหนูกินไม่เผ็ดอ่ะ อืมกลิ่นมีความแบบ เปรี้ยวๆแวบแรกที่กินมันมันเปรี้ยวขึ้นมาเลยแล้วมันก็หายเปรี้ยวแล้วมันก็มีความเผ็ดตามมาแต่ไม่ได้เผ็ดเยอะนะ มาค่ะถัดมาที่รสชาติต่อไปนะคะเป็นรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยแน่นอนเลยนั่นก็คือจาจังมยอนนั่นเองค่ะทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเลยแหละเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาใครที่เป็นแฟนซีรีส์ของเกาหลีนะคะรู้แน่นอนเพราะว่าเราจะเห็นในซีรีส์เยอะมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในอาหารเกาหลีที่ดังในประเทศไทยนะคะจาจังมยอนเนี่ยน่ากินมากเลยนะคะทุกคนดูดิไม่พูดสักที <laughs> เออ เนี่ย
อาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนอะ
อ๋อจริงเหรอ ยังไงอ่ะทำไมทำไมถึงได้มาจากประเทศจีน <laughs> ทำไมอะคะ คือได้รับอิทธิพลมาหรือว่าอะไร
ใช่เหมือนตอนแต่ก่อนอะแบบยุคโชซอนแบบเนี้ย
โห
จีนเข้ามาเกาหลีใช่ไหมก็
อืม
นำวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินมาด้วยจาตังแปลว่าอ่าผัดซอส
อ๋อ จาจังแปลว่าผัดซอส
ซอสยอนแปลว่าเส้น
มยอนแปลว่าเส้น
มันคือซอสผัดเส้น
อ๋อ ซอสผัดเส้น <laughs> เส้นผัดซอส
เส้นผัดซอสที่เอามาผัดก็คือจะเป็นซอสเต้าเจี้ยวถั่วดำหมัก
อืมเต้าเจี้ยวถั่วดำมากนะคะดีนะคะเรากินแบบมีความรู้ก็คืออันนี้จะมีอิทธิพลมาจากประเทศจีนเลยแล้วเส้นผัดซอส <laughs> เส้นผัดซอสไม่ใช่ซอสผัดเส้นนะคะได้รับอิทธิพลมาจากจีนในยุคโชซอนเลยแล้วก็กลายเป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีมากๆแล้วก็ประเทศไทยใครชอบกินบ้างคอมเมนต์ได้เลยนี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าจะเป็นแบบจาจังมยอนเลยหรือเปล่า อืม <laughs> เมื่อกี้ ได้ยินทางกระซิบพูดว่าอะไรเนาะเหลือให้ทีมงานด้วยนะคะเฮ้ยอร่อยอร่อยมากด้วยความที่เส้นเป็นเส้นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเอาซอสจาจังมยอนมาใส่อะอุ้ยมันเข้ากันมากเลยอะทุกคนมันหนึบบอกเลยว่าอร่อยอันนี้แนะนำมากๆนะคะใครที่เป็นสายจาจังมยอนนะแนะนำเลยอันนี้อร่อยจริงๆ <laughs> ไปดูเลยท่านต่อไปเลยค่ะทุกคน มาแล้วนะคะกับรสชาติถัดไปอะไรมาแล้วนะคะกับรสชาติถัดมา มา <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นรสยากิโซบะนะคะมีความแบบว่าเจแปนมากๆแล้วก็เส้นนะคะไม่เหมือนกับที่เรากินมาก่อนหน้านี้เลยคือเส้นต่างจากรสชาติอื่นสุดๆคล้ายๆเส้นบ้านเรานะคะแต่มันจะเล็กแล้วก็เรียวกว่ามาค่ะ อืม เส้นมันไม่หนึบก็เปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวแต่มันก็เปรี้ยวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปีนนะคะมันเปรี้ยวแบบ <laughs> เปรี้ยวยังไง แปลกๆอ่ะพอเคี้ยวปุ๊บลุยปากเลยนะคะเพราะเส้นมันไม่ไม่หนึบลุยๆแบบ
เส้นไม่ได้หนึบ
เออใช่เส้นมันไม่หนึบอ่ะ
ค่อนข้างร่วน
อืมใช่เส้นมันร่วนๆมีความแบบเหมือนญี่ปุ่นเป็นรสชาติของญี่ปุ่นเขาก็เลยใช้เส้นที่แบบญี่ปุ่นนะคะเปรี้ยวใช่ไหมแต่นึกออกไหมว่ามันคือเปรี้ยวอะไรทุกคนเบิกตัวหน่อยค่ะลองชิมค่ะว่า
ตะเกียบคู่ใจ เส้นมันเหมือนแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่น ขึ้นต้นด้วยตัว N
อ๋อด้วยความที่มันเป็นของเหมือนรสชาติญี่ปุ่นอะแล้วก็ไม่เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดค่ะ
อ๋อจริงเหรอหนูกินไม่เผ็ดอะถ้าใครเป็นสายญี่ปุ่นน่าจะถูกปากนะคะเพราะว่ามันมีความแบบญี่ปุ่นเลยมันอาจจะเผ็ดนิดนึงมันเป็นความเผ็ดของ signature ของแบรนด์เขานะคะเนี่ยญี่ปุ่นเลย รสชาติก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นรสชาติถัดมานะสีก็คือจะมีความส้มชมพูนะละมุนตุ้นนะคะต่างจากอันอื่นมากๆนะคะแล้วก็ไม่อยากจะใบ้นะคะมันคือรสชาติเจอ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  on the ground คือเราเราจำดนตรีเขาไม่ได้เราอันนี้คือการหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะคะจริงๆเราก็รู้แหละว่าเขาร้องว่ายังไงแต่เราแค่เลี่ยงลิขสิทธิ์นะ on the ground มากินกันดีกว่า <laughs> พอก่อนพอก่อนเส้นมีความแบนแล้วสีน่ารักมากรสชาติก็หวังว่าจะน่ารักนะคะ อืม
คือคือกินเสร็จแหวกผงขึ้นมาเป็นโรเซ่เลยปะ
อืม 안녕하세요 안녕하세요 로세입니다 กินแล้วแปลงร่างเป็นโรเซ่นะคะทุกคนเพราะอันนี้มันคือรสโรเซ่นะมันอร่อยแต่มันไม่เผ็ดรสชาติจะแบบมีความละมุนครีมครีมรสโรเซ่ไม่เคยกินเลยจริงๆก็เลยแบบอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกว่ารสชาติยังไงมันเลยมีความครีมนึกไม่ออกว่าอีกอันนึงมันคืออะไรอ๋อมันคือโคชูจังเนาะก็คือผสมกันรวมๆแล้วก็อร่อยสำหรับคนไม่กินเผ็ดก็คือไม่เผ็ดนะคะอันเนี้ยและใครชอบซอสโรเซ่คือกินได้เรื่อยๆเลยไปดูอันถัดไปดีกว่าอร่อยค่ะทุกคนตึง ต่อมานะคะก็จะเป็นรสพริกฮาบาเนโร่นะคะเป็นซองสีม่วงเลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะเผ็ดหรือเปล่านะไม่เคยกินเลยแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อพริกชื่อนี้ด้วยเส้นก็หนึบนะคะสีก็จะแบบว่าคล้ายๆซองแรก อืมกลิ่นมีความแบบเปรี้ยวๆอืม อืม แบบแรกที่กินมันมันเปรี้ยวขึ้นมาเลยแล้วมันก็หายเปรี้ยวแล้วมันก็มีความเผ็ดตามมาแต่ไม่ได้เผ็ดเยอะนะกินได้อยู่แต่ถ้าถามว่าถูกปากไหมยังไม่ใช่สไตล์ที่เราแบบชอบนะคะ มีความกลิ่นมะนาวอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนชอบแบบนี้อ่าแล้วแต่รสนิยมการกินของแต่ละคนนะ ไปดูอันต่อไปดีกว่า เอาละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรสชีสสูตรเผ็ดนะคะนี่นะคะก็จะเป็นมีความแดงๆนิดหน่อยแล้วก็กลิ่นชีสน่าจะ อืมก็จะแบบมีความชีสกับเผ็ดมาผสมกันมันก็น่าจะอร่อยนะคะมาลองชิมกันสังเกตดีๆคือเส้นทุกเส้นของเขาไม่ได้กลมซะทีเดียวแต่มันจะมีความแบน ขมๆ มันไม่ได้ชีสจ๋ามันแบบมีพริกมีพริกไง มันก็มีความขมนิดนึง หรือเป็นเพราะเรากินมาม่าเผ็ดไปเยอะวะ เนี่ยมันมีความขมของซอสเผ็ดอะถ้าใครชอบชีสก็น่าอาจจะชอบ แบบว่าชอบกินเผ็ดด้วยแล้วก็ชอบชีสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินได้อร่อยดีค่ะ ไปดูต่อไปค่ะ รสชาติต่อไปจะเป็นยังไง ใกล้แล้วทุกคน อันนี้นะคะ ลองสุดท้ายยังไม่ท้ายที่สุด เป็นรสคาโบ แต่ข้างหลังเขียนคาโบนาร่าสูตรเผ็ดสรุปมันคือคาโบเฉยๆหรือคาโบนาร่าสีจะมีความส้ม มีความแดงกว่าคาโบนาร่าอันแรกที่เรากิน เหมือนเขาจะให้สาหร่ายมาเยอะขึ้นนะคะ เส้นจะแบนเฮ้ยเหมือนจะแบนกว่าอันที่แล้ว อืมกลิ่นเหมือนกันทุกซอง เพราะว่า signature เขาน่าจะเป็นอีตรงซอสเผ็ดอะมีให้ทุกซองเลย ไม่ว่าจะเป็นรสไหนนะ มีความแบบคาโบนาร่าอ่อนหรอ แล้วมันก็เผ็ดนิดหน่อย ไม่ได้คาโบนาร่าจ๋า แต่มันอร่อยนะคะ รสชาติบวกกับเส้นหนึบๆ เพราะว่าอันนี้อร่อยนะ ใครชอบคาโบนาร่าอันนี้แนะนำคาโบนาร่า ไปดูอันสุดท้ายกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นรสชาติสุดท้ายของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ บะหมี่นี้จะเป็นแบบซุป คือที่ผ่านมาเรากินแบบแห้งหมดนะคะ เป็นเส้นแบบแบนๆ บางๆ สวยๆ อะไรอย่างนี้ โอเค มาลองชิมเส้นก่อนนะ อืมเส้นมันแบบว่าลื่นๆ ลงคอง่าย แนะนำทุกคนต้องเคี้ยวให้ดีแล้วก็ถลักให้ดีนะคะ เพราะมันจะลื่นลงคอแล้วติดคอได้นะ มาลองชิมซุปดีกว่า อืมจะมีความเผ็ดหวานถือว่าอร่อยอยู่นะ อย่างบ้านเราจะเป็นต้มยำกุ้งใช่ไหม อันนี้จะแบบเผ็ดๆหวานๆ ซุปสไตล์เกาหลีไหมอะ คิว ซี
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอ นิดนึงอะมันไม่ได้ว่าถึงกับไม่เผ็ดเลยอะเผ็ดแบบสับปะรดโปลิงปะ มันเผ็ดแบบว่าซังแคลงอะค่ะทุกคน มันเป็นรสชาติของเนื้อนะคะ ที่แบบเขาเอาไปต้มเป็นซุปอะสไตล์เกาหลีเลยนะคะ มันอร่อยอะ เราก็กินไปหมดแล้วนะคะ ทั้งสิบเอ็ดรสชาติเลยของ Buldak คือที่ชอบที่สุดก็คือรส original นะคะ ถ้าเอาให้แบบว่าสรุปเลย คนอื่นคิดว่าไงคะที่ลองชิมแล้ว
ชอบจาจังกับ original
จาจังกับ original เหมือนกันอะ
ชอบแบบน้ำ
Original กับโรเซ่ origi ค่ะ
origin เห็นไหมคือทุกคนเท่าที่ลองกินมาคือ original คืออร่อยมากๆ แบบสำหรับสำหรับทุกคนนะคะ ที่ที่อยู่ตรงนี้ ก็คือมันแล้วแต่ปากคนด้วยด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ที่แบบว่าพยายามพัฒนาเพื่อที่จะแบบให้มันถูกปากกับแบบทุกประเทศหรือแต่ละพื้นที่อะค่ะ บางบางรสก็คือไม่ถูกปากจริงๆ อันนี้ยอมรับว่าอาจจะไม่ถูกปากคนไทย หรืออาจจะแค่เราคนเดียวสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อได้เลย จริง ๆ ในร้านสะดวกซื้อคือมีนะคะคนราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด บาทขึ้นไป ลองชิมให้ทุกคนดูเท่านี้กันละกัน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆ แล้วก็ทั้งมีสาระและไม่มีสาระมาให้ทุกคนได้ติดตามชมต่อไป ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย